สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวพัสราหมอมเป้
ดิฉันนางสาวเพชรดาบุตรศรีวงศ์
วันนี้จะมาถอดบทประพันธ์เรื่องนิราศนรินทร์ พันเนตรภูวนาถตั้งตาระวังใดหา พักสี่แปดโสดฟัง อื่นเอื้อ กิษณนิทรลือหลัง นาคหลับลือพ่อ สองพิโยกร่ำรื้อ เทพเท้าทำเมิน คำศัพท์น่ารู้ พักสี่แปดโสดแปลว่าสี่หน้าแปดหูคือพระพรหม พันเนตรคือพันตาหรือ สหัสในคือพระอินทร์ แปลบทประพันธ์
บทที่122ไม่ว่าจะเป็นพระอินทร์ผู้มีพันตาผู้เฝ้าประตูวังโลก พระพรหมผู้มีสี่หน้าแปดหู ที่คอยฟังสรรพเสียงใดๆหรือจะเป็น พระนารายณ์ ที่บรรทมอยู่หลังนาค เหมือนเราทั้งสอง ต้องพลัดพรากจากกัน เราสองคร่ำครวญ อยู่ซ้ำซากแต่เทพพระองค์ก็ไม่สนใจ